สบายดีทุกคน มาพบพ้อกับนายสแต็กแดกบ่เบิดอีกแล้วทุกคน มาคลิปนี้ทุกคน มักทุเรียนมักทุเรียนจะมากินทุเรียนนะทุกคนเนาะจะพาทุกคนมากินทุเรียน อ่า ทุเรียนอันนี้เนาะยังวะ ทุเรียน ยัง คุก คุณภาพ ยังจักบ่ฮู้
แม่นความมึงอะนะ
<laughs> จักกี่ยังนี่เนาะก็จะเขียนมา กินทุเรียนเลยทุกคนเลย กินทุเรียนครั้งแรก ครั้งแรกที่จะได้กินทุเรียนเนาะ มา มาเบิ่งกัน อ่าหอมแห้งเลยห้อง ห้องคอยรู้สึกว่าคือสิมีแต่กลิ่นของทุเรียนไปเลยทุกคนเลย ปลาโถ ฝากซื้อเนาะทุกคนเนาะฝากฝากซื้อสองร้อยกว่าบาท สองร้อยห้าสิบบาทเนาะปลา
แป้งเพิ่นบ่ใส่ใจ
อ๋อกิน <laughs> กินได้อยู่ว่ะ วันนี้ผมเคยกินเลยทุกคนเลย ผมเคยกินเรียน ลองกินเบิ่ง ปลาโถ อืมหอมจะดีเนาะ สั่นเบิ่งยันอย่ามีอย่างข้างในนะทุกคน เออโถ <laughs> บ่กล้ากินอย่างดี อ่า เอาละทุกคนเนาะ คำที่เรียนก่อนเลย รสชาติรสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ รสชาติมันก็นุ่มๆก็เลยนุ่มๆนุ่ม
ก็ใส่ใจมันเลยก็มันอยู่แล้วมันเสียเสียตัวก็แต่ว่ามัน
อืม
ก็บอกพวกมัน
โอ้ยอยากกินกับเขาที่เนาะ ติดแขวคนเลย มันคือหยาบไปป่ะอันนี้กินได้ป่ะเนี่ย กินได้ป่ะ กินได้ยังแหละกินไม่ได้กิน
ที่คือเขาเออ ที่คือเขาบ่เอาแล้วแหละ
อื มอืม
ไอ้พวกมึงเป็นใจมากคน เออบอก
อ๋อทุกคน อืมนะ ปลาตัว เนาะ อืม อู้ทางในมันดังก๊กก๊กก๊ก <laughs> เสียงในมันเนี่ย บีอยู่วะบูบี้บุ้ยกัดเริ่มเสียง <coughs> อู้เจ้าใหญ่ให้เด้อ ทุเรียนเนอะทุกคนเขาอยากอยากต้นเลยอยากจะอยู่บ้านผม อืมอันบ่มีเวลาได้กิน บ่มีเงินซื้อมันยังดอก อืมเบิ่งครับผม
เออว่าขนาดเลยถ้าเราเรียนเที่ยวก็เดินมาตัว
อืม อืม
เอออย่างเดียวเลย คนเสียของเรียนป้า
อืม มันคักเด้ อืม อืมคนในมันน้อยเดียวหนึ่งใน จักเดียวกินได้บ่กินหน้าที่บ่กินดอกกินบ่เป็นเนี่ย ครั้งแรกเลยทุกคนเลยกินเพราะมันน่ะ ยอมรับว่ากินบ่เป็น
จะมุ่งแน่นอนเลยเจ๊ เอาอย่างมาแต่บอกก็
ยังหลายน่ะ กินเบิดอยู่บ่วะ เออเดี๋ยว อันนี้สิจงให้ จะเอาเอาลงไปให้บ่หยองกับสายๆเนาะเหลือครึ่งนึง
โตกาจะไปบอก
เฮาก็กินสาม สามบัวให้เราสองบัวเนาะเหมือนเดิม
เสียหน้าลง
นี่ อันนี้จงไว้ให้สายๆกับบ่หยองอันนี้เฮากินเท่านี้ก็พอทุกคนเนี่ย ชิมเบิ่งเนาะกิน กินครั้งแรกครั้งแรกที่เฮาได้กินเลย สั่งมาสองร้อยกว่าบาทสองร้อยห้าสิบบาท นะ เบิดบัวนี่แหละกิน โอ้ย <laughs> บ่เคยกินทุกคนเลยจะกินได้บ้านอย่างเนี้ย
เออ
กินได้กินแล้วเนาะกินได้เบิดแล้ว บ่เบื่อดอก ซ้ายๆกันนะบ่าวแล้ว เรากินอยู่บ่วะยาแหละกินกินเอาหายคือเก่า อืม โอ้ยนอนก็สิกินฮ้อนจ่อยๆบาด กินเทื่อแรก ก็แซ่บอีหลีเนาะคนเนาะเฉพาะเขาเจ้าจะกินแล้วเฉพาะมันยังแพงทุกคนเลย เฉพาะมันจะแพงแหละ มันแซ่บ บางคนเนาะทุกคนเขาเจ้ามักที่เขาเจ้ากินกับข้าวได้
สิ่งลง
เฮาบ่ฮู้เฮานะกินบ่เป็น เฮากินแต่ตัวมันกินได้แหละ คือคิดบ่ได้ก็ทิ่ม อันนี้มันกินได้บ่เนี่ย อ่าพออยู่อิ่มแล้ว โอ้อิ่มว่ะ สามบัวอิ่มแล้ว กระดาษทิชชู่กูมีเช็ดบานนี่โอ้ยหอมบ่ในทุกคนเลยหอมบ่ในเฮ็ดบ่ทันแล้วจ้ะ ว่าสิซื้อดอกไผ่อัน ดอกไผ่สีมาติดใส่ เฮ็ดห้องใหม่เนาะเฮ็ดให้มันงามกว่าเก่าด้วย โอเคทุกคนคลิปนี้เนาะ
ไปบอกตอนนั้นตอนอยู่เที่ยงไม่เป็นบอกลูกกัน
สแต็กแดกบ่เบิด <laughs> บ่เบิดลีเนาะเออสแต็กแดกบ่หยุดเนาะ เดี๋ยว อี พี หน้าทุกคนขอจะพาทุกคน อ่าไปกินหมูกระทะเนาะต่อจากคลิปนี้เลย เดี๋ยวมื้อแรกเขาจะไปกินหมูกระทะเดี๋ยวมื้อสิลงให้ทุกคนเบิ่งอีกเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิลงคลิปนี้ก่อนคลิปกินทุเรียนนะทุกคนเนาะฝากเป็นแรงใจให้บ่ได้เด้อทุกคนเด้อประมาณหนึ่งเดือนที่ บ่ได้บ่ได้ลงคลิปเนาะ เพราะว่าตอนนั้นโอ้มันยุ่งยากทุกคนเลยยุ่งยากมันบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปว่าซะบ่ค่อยมีเวลา แต่นี่เดือนหนึงผ่านเดือนหนึงเนาะบ่ได้สิพยายามเฮ็ดคลิปอยู่บ่ได้ กินทุเรียนมื้อนี้ สุดยอดดีว่ะ ครั้งแรกในชีวิตเลยทุกคนเลยกินกินกินก็บ่เป็น บ่จักให้สิกินซ้ำแต่แม่น้ำหมากมาแล้วยันทุบไปอยู่ <laughs> ทุบเอาคือหมึกกอนี่ยันอยู่ ทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าว่าจะพาทุกคนไปกินหมูกระทะเด้อเนาะเป็นได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่ได้เด้อติดต่อเอ้ยติดต่อ ติดตามตอนต่อไปเด้อทุกคนเด้อ <coughs> ติดตามตอนต่อไปเนาะ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าทุกคน คลิปนี้ สแต็กแดกบ่หยุดก็สิขอจบคลิปตัวนี้เนาะทุกคน โอเคเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ก็สบายดีทุกคน บ๊ายบาย